เดี๋ยวเราจะมา setup กีตาร์ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ ผม NuumZaruti นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี เริ่มต้นนะครับ ที่เราจะมาพูดคุยกันเรื่องดนตรีนะครับ โดยเฉพาะภาคกีตาร์นะครับ ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ ความรู้ข้อมูล แล้วก็ทิปต่างๆนะครับ ที่อาจจะเป็นประโยชน์กับพวกเราที่ชอบดนตรีชอบกีตาร์กันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มต้นด้วยวิธีการ setup ตัวนี้กันนะครับ ก็จะเป็นกีตาร์ที่ชอบมากตัวหนึ่งนะครับ เป็น Super Strat ที่มีชื่อเสียงในยุค แปดสิบ นะครับ ยี่ห้อ Charvel นะครับ ตัวนี้ก็แขวนอยู่พักใหญ่ๆนะครับ เนื่องจากทำห้องดนตรีใหม่นะครับ สายเสยอะไรต่างๆ มันก็ค่อนข้างจะเป็นสนิมและมีฝุ่นนะครับ เดี๋ยวเราคงทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ setup ใหม่นะครับ สเปคคร่าวๆของกีตาร์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Charvel San Dimas ทำในอเมริกานะครับ เป็นตัว Reissue นะครับ สองพันเก้า สองพันสิบ ผมจำไม่ได้ละนะครับ ตอนแรกมาเป็นสีดำนะครับ ผมก็มาเปลี่ยนเป็นสีทองซึ่งสวยมากนะครับ body เป็น Alder นะครับ คอเป็นเมเปิลชิ้นเดียวนะครับ มี Original Floyd Rose มานะครับ ในเหมือนยุคแรกๆเลยในยุค แปดสิบ นะครับ Pick Up เป็น เจ บี ในตัว Bridge นะครับ แล้วก็ตัว Neck เป็น Jazz Neck นะครับ มี Volume Control อันเดียวนะครับ แล้วก็ Selector Switch สามทางนะครับ Charvel เป็นกีตาร์ที่คอเหมือนจะเล่นง่ายมากนะครับสำหรับผม คอจะเล็กไม่ใหญ่นะครับ คอจะเล็กนะครับ แล้วก็บาง แล้วก็สัมผัสของไม้เนี่ยมีเต็มที่เลยนะครับ Radius เป็น Compound Radius นะครับ มี สิบสองถึงสิบหก นะครับ ซึ่งสามารถจะ set low action ได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ เป็นกีตาร์ที่เล่นง่ายมากนะครับ basic การ setup สำหรับกีตาร์นะครับ ก็จะเริ่มต้นจากการเช็ค relief ของคอนะครับ relief หมายความว่าการคลายตัวของไม้นะครับ ที่สัมพันธ์กับการไขตั้งเหล็กดามคอนะครับ ซึ่งเรียกว่า truss rod นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมที่หลังนะครับ การตั้งระดับของคันโยกนะครับ การตั้งระดับสายนะครับ ซึ่งเรียกว่า action นะครับ แล้วก็ไปตั้ง intonation นะครับ แล้วก็สุดท้ายเราก็มาตั้งระดับความสูงของ pick up นะครับ จุดอ่อนของกีตาร์ตัวนี้จะเป็นตัว ไข truss rod มันจะอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ ซึ่งเวลาจะไขปรับตั้งตัวเหล็กดามคอเนี่ยเราจะต้องถอดคอออกมานะครับ อันนั้นก็จะยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มต้นเช็ค relief ของคอกีตาร์ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ ก็จะใช้สายเดิมก่อนนะครับ อย่าเพิ่งถอดออกนะครับ เราจะตั้งสายนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ E หรือ E flat นะครับ ก็ตั้งให้ตรงก่อนนะครับ วิธีการเช็ค relief ของคอนะครับ ก็ให้เรากดที่สายหก แฟลตหนึ่งนะครับ แล้วนิ้วก้อยกดที่สาย หก เช่นเดียวกันที่แฟลตสิบเจ็ดนะครับ นิ้วชี้ก็จะมากดที่ประมาณแฟลตแปดนะครับ ซึ่งเป็นตรงกลางระหว่างระยะนี้นะครับ เรากดไปเราก็จะเห็นช่องว่างระหว่างแฟลตกับสายนะครับ อันนี้แหละครับที่เราเรียกว่า relief นะครับ ตามหลักแล้วเราจะพยายามปรับให้คอค่อนข้างตรงนะครับ เพื่อที่เราจะเล่นได้ง่ายแล้วก็เบามือนะครับ relief จะอยู่ประมาณจุดศูนย์ศูนย์สี่ของนิ้วนะครับ ซึ่งจะเป็นการยากพอสมควรที่จะวัดนะครับ เราก็อาจจะต้องพึ่งเครื่องมือช่างยนต์นิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นพวกเกจวัดแบบนี้นะครับ ซึ่งจะมีแผ่นหลายขนาดอยู่นะครับ แต่ถ้าไม่มีง่ายสุดคือเราจะใช้ความหนาของกระดาษเนี่ยนะครับ ตัดให้เป็นเล็กๆ พอที่จะสอดเข้าไปในช่องนี้ได้นะครับ ก็จะสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมใส่คาโป้ที่แฟลตหนึ่งนะครับ แล้วอันนี้คือเกจวัดที่ในระดับจุดศูนย์ศูนย์สี่ของนิ้วนะครับ เดี๋ยวเราจะวัดดูนะครับ ที่แฟลตแปดนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าช่องว่างค่อนข้างเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราคงต้องปรับ truss rod ให้มันตึงขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราคงต้องถอดคอออกมานะครับ เพื่อที่จะไข truss rod ให้ตึงขึ้นนะครับ แล้วก็ปลดสายให้อ่อนลงนะครับ แต่ไม่ต้องถอดนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะใส่คาโป้หนีบสายไว้ให้เข้าที่นะครับ มันจะได้ไม่กระปลิวไปทางอื่นนะครับเราถอดออกมาแล้วนะครับ truss rod มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็หาเทปมาแปะนะครับ เพื่อที่จะ mark จุดเดิมของมันไว้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเอ่อทำการปรับนะครับ เทคนิคการปรับ truss rod นะครับ ก่อนที่เราจะปรับให้มันตึงเนี่ยครับ เราต้องคลายมันก่อนนะครับ เพื่อที่ให้ไม้มันคลายตัวนะครับ แล้วค่อยหมุนปรับให้มันตึงนะครับ เราจะปรับให้มันตึงประมาณ ถ้าคิดเป็นนาทีก็ ให้มันหมุนไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีไม่เกินนั้นนะครับ ไม่งั้นอาจจะมีปัญหากับไม้ได้นะครับ ก็พอเราปรับ truss rod ให้ตึงเสร็จนะครับ สำหรับตัวนี้ผมก็ปรับไปไม่ถึง หนึ่งส่วนสี่ ดีนะครับ แล้วเราก็ประกอบกลับไปนะครับ แล้วก็เช็ค relief อีกทีนะครับ ตั้งสายเช็ค relief อีกที เราก็ประกอบคอกลับนะครับ ไขควงไฟฟ้าใช้ได้นะครับ แต่อย่าไขให้มันสุดนะครับ ยังไม่ต้องไขให้มันแน่นนะครับ ไม่งั้นมันอาจจะทำให้ไม้แตกได้นะครับ ถ้าไขมันแน่นเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้ ไขควงธรรมดานะครับ ไขให้มันแน่นอีกทีนึงนะครับ ก็ให้มันพอแน่นมือนะครับ ไม่ต้องไขเกินมาก แล้วเราก็กลับไปตั้งสายใหม่นะครับ เพื่อที่จะไปเช็ค relief อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ใช้เทคนิคเดิมนะครับ กดตรงกลางนะครับ ตอนนี้ช่อง relief ค่อนข้างจะน้อยมากๆนะครับ ก็ถือว่าน่าจะใช้ได้นะครับ คอตรงมากๆนะครับ ตอนนี้ เป็นการเสร็จสำหรับการ setup ของ relief ของคอนะครับ ส่วนการวัดค่าต่างๆนะครับ หน่วยที่ใช้ส่วนมากผมจะใช้เป็นนิ้วนะครับ ก็จะเป็นทางฝั่งของอเมริกันนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะปรับตั้ง action ไว้ค่อนข้างจะ low มากนะครับ วิธีการปรับตั้ง Floyd Rose มันก็ง่ายๆนะครับ ใช้หกเหลี่ยมไขนะครับขึ้นลงนะครับสองด้านแล้วตามต้องการนะครับ วิธีการวัดความสูงของสายนะครับ ให้เรากดที่สายหนึ่งแฟตหนึ่งนะครับ แล้วก็วัดที่แฟตสิบสองนะครับ จากความสูงของแฟตถึงใต้สายหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มาวัดทางฝั่งสายหกนะครับ ก็ให้เรากดสายหกแฟตหนึ่งนะครับ แล้วก็วัดเหมือนเดิมนะครับ ตรง แฟตสิบสองนะครับ เมื่อเราตั้งความสูงของสายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาปรับตัวคันโยกนะครับ ก็คือเราจะพยายามให้ฐานของคันโยกเนี่ยขนานไปกับตัวกีตาร์นะครับ ด้วยการไขสปริงด้านหลังนะครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับ มันควรจะขนานกันนะครับ วิธีการปรับเช็ค intonation นะครับ ให้เราตั้งสายให้ตรงก่อนนะครับ แล้วก็มี tuner ในการเช็คนะครับ ปกติเวลาเราตั้งสายตรงแล้วเราดีด harmonic ที่แฟลตสิบสองเนี่ยมันจะต้องตรงเหมือนกับการตั้งสายของเรานะครับ เรื่อง intonation ก็คือเวลาเราดีดโน้ตที่แฟลตสิบสองนะครับ มันจะต้องเท่ากับการดีด harmonic ที่แฟลตสิบสองเหมือนกันนะครับ นั่นคือ intonation จะตรงนะครับ แต่ถ้าเราดีด harmonic ที่แฟลตสิบสองแล้วมันตรง แต่เราดีดโน้ตที่แฟลตสิบสองแล้วมันเกิด sharp นะคือคือเสียงมันสูงกว่านะครับ ก็ให้เรามาปรับระยะตรงนี้นะครับ ให้เอาระยะ saddle เนี่ยดึงออกไปนะครับ ให้เพิ่มระยะออกไป ก็เพิ่มออกไปเล็กน้อยนะครับ ก็หาจุดสมดุลนะครับ เพื่อให้ harmonic กับโน้ตที่กดตัวนี้ตรงแฟลตสิบสองเนี่ยเท่ากันเดะเลยนะครับ นั่นก็จะทำให้ intonation ตรงนะครับ ส่วนถ้า harmonic ตรงนะครับตรงแฟลตสิบสองแต่กดโน้ตที่แฟลตสิบสองแล้วมันเกิด ต่ำกว่านั่นคือ flat นะครับ ก็ให้เราเลื่อนในทางตรงกันข้ามนะครับ ก็ให้เราเลื่อน saddle เข้ามาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ปรับหานะครับทำอย่างนี้กับทุกสายนะครับ เราก็จะได้ระยะ intonation ที่ที่ที่ใกล้เคียงและถูกต้องนะครับ ต่อไปเราก็จะมาวัดค่าความสูงของ Pickup กันนะครับ ค่าต่างๆมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับ ด้วย output นะครับ แล้วก็ balance ของเสียงนะครับ แต่เทคนิคการวัดก็คือการ กดที่แฟลตสุดท้ายนะครับ แล้วเราก็วัดใต้สายกับ น็อตของ Pickup นะครับสำหรับ humbucker นะครับ ส่วนมาก standard มันก็จะอยู่ที่หนึ่งส่วนสิบหกนะครับของนิ้วนะครับ ก็ใช้อันนั้นเป็น standard ทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาไขปรับ balance ที่หลังนะครับ เมื่อเราปรับความสูงให้ได้ standard แล้วนะครับ เราควรจะไปเช็คกับ sound จริงๆของมันนะครับ ด้วยการเสียบ amp แล้วก็ฟัง sound ของมันให้ balance นะครับ ระหว่าง ตัว bridge กับ neck pickup นะครับ ณ ตอนนี้นะครับกีตาร์ก็ set up เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถจะถอดสายออกมาทำความสะอาด ก่อนที่เราจะใส่สายใหม่ลงไปนะครับ แต่การใส่สายใหม่ลงไปนี่ก็แนะนำให้ใช้สายขนาดเดิมนะครับ แล้วก็ยี่ห้อเดิมด้วยนะครับ เพราะ tension ต่างๆที่แตกต่างไปเนี่ยมันก็อาจจะมีผลกับสิ่งที่เรา set up ไปทั้งหมดได้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ใส่สายใหม่ setup อะไรต่างๆ เรียบร้อยใหม่เอี่ยมนะครับ กลิ่นหอมนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นทดสอบกันดูนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ setup กีตาร์ EP.1 นะครับ แต่ก็จะมีปัจจัยเกี่ยวกับตัวกีตาร์เอง ไม่ว่าจะเป็น condition หรือสเปคต่างๆนะครับที่จะมีผลกับการ setup กีตาร์ได้นะครับ ก็แนะนำให้ปรึกษาช่างกีตาร์ตัวจริงนะครับสำหรับเพื่อนที่มีคำถามหรืออยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็เขียนลงมาได้ในคอมเมนต์นะครับ ก็ขอฝาก channel ไว้ด้วยนะครับ NuumZaruti นะครับ ผมจะพยายามทำคลิปข้อมูลความรู้เอามาแชร์กันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ